ครับลงถึงไต้หวันครับ ขั้นตอนต่อไปคือรอตรวจโควิดครับ คัดกรอง ครับสติ๊กเกอร์ยังเลย เขายังไม่ได้เรียกชื่อเลย รอเรียกชื่อครับ ไปรับสติ๊กเกอร์แล้วก็ ตรวจโควิด
เขาจะไปเป็นแบบ เรื่องเขาจะเรียกแบบเป็น อย่าง เป็นบริษัทไทยบริษัทมัน
บอ ครับ ไปตรวจมาแล้วครับผู้ใดตรวจแล้วก็จะได้สติ๊กเกอร์สีฟ้าๆนะครับ สำหรับจุดคัดกรอง สนามบินนะครับ